มาอัปเดตล้อรถเล็กกันนะฮะล้อ16 นิ้วแล้วก็14 นิ้วนะ20 นิ้วจะอยู่ประมาณนี้นะฮะกับ451เนาะก็ประมาณ20 22 นิ้วเนาะ451นะใหญ่ขึ้นนิดนึงกับ20 นิ้วทั่วไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อ16 นิ้วกัน นี่นะฮะ อันนี้คือจักรยานล้อ16 นิ้วนะฮะ นี่อันนี้เป็น Dahon Boardwalk ขอบอกไว้ก่อนนะว่าตอนนี้ใครอยากได้คันไหนโทรมาได้เลยเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้นะฮะเพราะว่า ราคาแต่ละราคาเนี่ย แล้วแต่ ยี่ห้อรุ่น แต่จริงๆที่ผมถ่ายนี่น่าจะ Dahon หมดนะ อ๋อมีเรโนด้วยยี่ห้อรุ่นแล้วก็สภาพด้วยนะฮะราคามือสองจะเป็นประมาณนี้ นะฮะก็ดูสภาพอย่างเงี้ย เนาะ อ่ะ นี่นะฮะอันนี้เป็น Boardwalk เนาะ Boardwalk 16 นิ้วนานๆจะได้เห็นทีนะฮะ เนาะแล้วก็มียังตาแบนยังอยู่เลยนะอันนี้เป็นของ ไม่ใช่ของใหม่เบิกห้างนะฮะเป็นของที่เจ้าของเขาเก็บนะ ของเขาเก็บแล้วก็ เอามาจอด นะบางคันให้ชมบางคันขายนะ แต่อันนี้ทั้งนี้ก็ต้องติดต่อลองดูนะ บางคันไม่ขายก็ มีคนมาจีบขอซื้อไปก็มีนะฮะนี่อันนี้ KT นะฮะ ขาวดำนะ โอ้ย speed KP พัดเนี่ยกี่ speed วะเนี่ย8 speed โอ้โห นี่นะฮะน้ำหนัก นี่ผมยกมือเดียวเลยนะเนี่ยจับมือเดียวเลยนะ เบามากนะฮะ ดิสเบรกด้วย โอ้ ดิสเบรกนะฮะหน้าหลังเลยนะ อันนี้เป็น Dahon Curve นะฮะ อันนี้ล้อ16เนี่ยเนาะ นี่นะ อย่างเช่น2คันนี้เนี่ย คันนี้ก็ราคา ทำต่ำกว่าราคานี้อันนี้ราคาสูงกว่านะด้วยเหตุที่รุ่นมันเนาะอันนี้เป็นเฟืองกระดุมเนาะ เฟืองดุมนะ เฟืองดุม3 speed นะเฟืองดุมของ SRAM เนี่ย โดบนะฮะ Curve ไม่ใช่โดบนี่ โดบอีกคันโดบอีกรุ่นหนึ่งนี่รุ่นนี้ นี่ นี่ก็ Curve เหมือนกันอันนี้สีหวานๆนะ นี่โอ้โหดอกยางเขานี่อะไรนะ ยังอยู่เลยเนี่ยเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนี่ดูดิ ดึงเล่นเลยเนี่ย นี่นะฮะ นะไปดึงของเขาเล่นเฉยเลยนี่เนี่ย อันนี้ยังอยู่เลยนะขนเนี่ยดูดิ นะ บ่งบอกถึงสภาพยางที่ใหม่มากนะฮะ นี่ อันนี้สีหวานๆนะสีดอกไม้หวานๆสำหรับซื้อไปให้เด็กๆนะ พับได้ อ่ะ หลายคน มันพับไงวะเนี่ย เฮ้ยขินราคา 6,500 เองอะ นี่นะเดี๋ยวผมจะพับให้ดูเอาคันนี้เลยเดี๋ยวจะหาว่า แล้วรถสภาพนี้มันจะพับได้ไหม นี่เดี๋ยวผมพับให้ดูเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งขานะ นี่พับกันเห็นๆเลย นี่นะ เดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะฮะว่าสภาพ เบาะลื่นนะครับเบาะลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ นี่นะ เนี่ยนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย พับได้จริงนะเห็นปะ นี่นะฮะเนี่ย นะฮะ นี่อันนี้คือ curve นะฮะหวานๆนะหลายคนบอกว่า เฮ้ยแล้วรถอย่างนี้มันจะพับได้เหรอนี่ ไม่ต้องห่วงนะฮะพวกนี้พับได้หมดนะ นี่เขา ไอแกนพับเนี่ยเห็นไหม ไม่มีสนิมเลยนะเขา ขัดให้หมดเลยนี่ นะฮะเห็นไหม นะฮะ วันนั้นโอเคนี่ดูเห็นไหม นี่นะ ไม่มีเลยนะฮะเขาแกะมาขัดให้หมด เนาะ นั้นไว้ใจได้นะที่นี่ ขายมานานแล้วนะไม่ต้องห่วงนะฮะ ไว้ใจได้นี่เดี๋ยวผมจะแยกให้ดู นี่ ไม่ใช่ยังไม่เข้าล็อกไม่เข้าล็อก ตรงนี้จะมีสลักนะนี่มันจะบีบเข้าไปตรงนี้นะ เนี่ยอย่างตรงนี้ยังลื่นเลยนะ บางที่ตรงนี้เลื่อนไม่ได้นะเลื่อนไม่ออกนะ แล้วก็แน่นด้วยนะเนี่ยตอนใส่ปุ๊บเห็นไหมไม่บิด นะ ลื่นแล้วก็ แน่นนะฮะ นะฮะ ที่เรา นะ แป๊บเดียวนะฮะ ถอดพับแป๊บเดียว ดูไหม สบายๆนะฮะ ดูเหมือนง่ายเนาะ เดี๋ยวเอาไปใช้พับสักครั้งสองครั้งก็เก่งแล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะแต่ก่อนผมก็พับคล่องอย่างนี้นะ ตอนซื้อมาใช้เท่านั้นแหละ ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะฮะนี่อันนี้ Curve โอ้หลายคันนะเนี่ย3 คันเลยนะฮะ นี่ นะ Curve คันนี้อะไร SL SL นี่คือ super light นะฮะก็คือเบาพิเศษ จริงด้วยเว้ย ถ้าเป็น SL นะฮะ XL นี่ SL เขาจะเป็น super light มันจะเบากว่าคันนี้ นะคันนู้นจะเบากว่าคันนี้นะฮะคันนี้สีสวยนะอลูมิเนียม 7,500 นะตรงนี้ เนาะ ถ้าเป็น SL มีรหัส SL เนี่ยคือ super light เนาะ ถ้าเป็น SLX อีกโอ้โหอัน Extra เลยนะฮะ super light Extra เลยนะ เบาอย่างหนัก นี่อันนี้ Wish คันนี้นะ โอ้โหนี่ Wish คันนี้เนี่ยคอเดียวด้วยนะเนี่ยคอเดียวนี่ข้อดีของมันคือ หนึ่งคือ มันแข็งแรงนะตอนขับไม่โคลงนะ แต่จริงๆ Dahon เนี่ย ก็จริงๆมันก็ไม่โคลงอยู่แล้วนะฮะด้วยเหตุที่สลักก็ทำดีเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิด เป็นอย่างเงี้ยสร้างความมั่นใจให้อีกนะฮะสำหรับคนปั่นเนาะ โอ้โหสวยๆงั้นเลยป่ะ อันนี้ก็ Wish อันนี้ D9 นะ9 speed แน่นอน นะแต่งเป็นชุดแต่ง Light Pro ด้วยนะนี่ล้อ Light Pro นะ นี่นะเนี่ยถ้าคุณซื้อนะบางที ราคา discount นะจากของใหม่เนี่ย อาจจะถูกกว่าของใหม่ ประมาณสัก 10-20% แต่คุณได้ตัวแต่ง ของใหม่จะไม่ได้พวกนี้นะอันนี้ได้ล้อนี่ล้อคาร์บอนมาเนี่ยของ Light Pro เลยนะฮะ เนี่ย นะเบรกของ Light Pro อย่างเงี้ยคือถ้าคุณซื้อเบิกจากในห้างนะ คุณต้องไป เสียตังค์ เติมพวกนี้อีกหลายตังค์เลยนะฮะเนี่ย แล้วเติมขึ้นมานะแล้วของเก่าไม่ใช่ว่าเขาจะให้ตังค์คุณนะของเก่าเขาไม่ให้นะฮะก็ให้คุณห่อถุงกลับบ้านนะ ผมเคยมาแล้วนะฮะเปลี่ยนบันไดอย่างเงี้ยนะ ไปซื้อเปลี่ยนบันไดเนี่ยแทนที่จะ turn ได้เขาไม่ให้ turn นะฮะ บันไดเขาให้เราใส่ถุงกลับบ้านและต้องซื้อบันไดของเขาใส่อีกนะเนี่ย นะคือ เขาไม่ได้ให้ turn นะ แต่ว่าที่เนี่ยนะฮะคือให้เลยเนี่ยแต่งให้เลยถ้าคุณชอบนะดูดิ นะ แล้วราคา discount กว่าราคาของใหม่นะ คิดดูแล้วกัน ผมเคยไปซื้อของใหม่นะผมจะขอเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เขาคิดตังค์เพิ่มอย่างเดียวเลยนะฮะ ของเก่าเขาไม่รับด้วยนะ เอากลับบ้านไปเลย นะ แต่ที่นี่แต่งให้เรียบร้อยแล้วคิดดูดิแล้วราคาเนี่ย นะถูกกว่าของใหม่อีก คุ้มนะฮะคุ้ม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 บางทีคุณไม่ต้องแต่งเลยนะเนี่ย ทางนี้แต่งเสร็จเจ้าของเก่าเขาแต่งมาแล้วนะ คุ้มค่าบางทีที่นี่แต่งให้ด้วย นะ อะไรที่มีปัญหาเขาเปลี่ยนให้หมดไม่ต้องห่วงนะฮะ ใช้ต่อได้อีกผมว่าไม่เกินไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีอะเนี่ยสายเนี่ย เนาะ กว่ามันจะกรอบกว่ามันจะติดนะฮะ บางคนซื้อจากที่นี่ไป 2-3 ปีไม่เคยกลับมาเลยนะฮะ ก็คือ หายไปเลย <laughs> คุ้ม โคตรคุ้มเลยนะ อันนี้ก็เป็นเฮ้ยเมื่อกี้เราบอกจะดู14นิ้วนะฮะยังไม่ถึง14นิ้วเลยนะนี่อันนี้เมื่อกี้16นะฮะแถวนี้16หมดเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 7คันนี่ยิ่ง Dahon คันนี้นะ D0 เนี่ย โอ้โหแบบ โคตร rare item เลยอันนี้14นะฮะนี่โดบนี่14โดบพัดนะอันนี้14นิ้วนะ นี่14นิ้วนะฮะ อันนี้เมื่อกี้16เนาะ รู้สึกจะ KT ก็16เนาะ นะ นี่นะ อันนี้คือเลาะมาเลยนะฮะ
ให้ดูว่าเวลาทำรถ clean up ทำยังไง
อันนี้คือ curve 16นิ้วป่ะ
ใช่ เวลาสปาสปาอย่างนี้
นี่ เมื่อกี้ที่ผมพับให้ดูนะนี่ดูนี่ผมใช้มือเปล่าหมุนยังได้เลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าไปที่อื่นบางทีรถเก่าๆเนี่ยหมุนไม่ไปนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันติดนะมันเป็นสนิมแต่เนี่ยเขาเปลี่ยนให้แล้วอันนี้คือเขาสปาให้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปนะผมจะชำแหละให้ดูเลยว่าเขาทำอะไรบ้างนะ